ไอ้คานยอมมันกำลังทำพิธีแล้วพ่อ
ดี ให้มันทำต่อไป
เอ็งมาเร็วกว่าที่คิดจริงๆนะไอ้คานยอ
เกิดอะไรขึ้นกับหมอผีคานยอ
เกิดอะไรขึ้นกับหมอผีคานยอพ่อ
ไอ้เทาอิน
คิดจะล้างเวทมนต์ของข้า มันไม่ง่ายนักหรอกไอ้คานยอ
เดี๋ยวก็รู้ ไอ้เทาอิน
รีบไปช่วยหมอผีคานยอกันเถอะครับ
จะบ้าเหรอด็อกเตอร์ไม่กลัวตายหรือไง
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะด็อกเตอร์ หมอผีคานยอน่ะหนังเหนียวจะตายเดี๋ยวไอ้เท่าอินก็แพ้ไปเองล่ะเชื่อสิ
มึงคิดหรือว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้
เอ็งแน่ใจเหรอ เดี๋ยวก็รู้ ว่าเอ็งจะหนังเหนียวจริงไหม ว่าแต่ หมอนที่เอ็งหนุนเมื่อคืนเนี่ย มันนุ่มดีไหมเล่า
หรือว่าคิดไปเองวะ ไม่ได้กินอิ่มแบบนี้นานแล้ว หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ขอนอนก่อนแล้ววะ เอ้ย มึง
เกิดอะไรขึ้นวะ
หรือว่าเท่าอินมีอันตราย
เป็นไปได้ยังไง ไหนบอกหมอผีคานยอหนังเหนียวไง
นั่นน่ะสิ มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ยิงช่วยหมอผีคานยอสิวะรออะไรอยู่ ไอ้เท่าอินมันหนีไปแล้วไปแล้ว
ครับ
ฆ่ามัน
ไป
ท่าน ท่านในบนหนานคำ
นี่ท่านโดนยิงเหรอเนี่ย
ท่านในบนช่วยเขาด้วย
ได้ ข้าจะช่วยท่านเอง
นั่น นั่นท่านจะทำอะไร
ก็จะช่วยท่านไง แต่ก่อนช่วย ข้าขอทดสอบบางอย่างดูก่อน
อย่า
ท่านบอกว่าตัวเองมีวิชาอาคม ไหน ลองพิสูจน์ให้พวกเราดูหน่อยสิ
อย่า
มันตายแล้วครับพ่อ
เป็นอย่างที่คิดจริงๆวิชาอาคมมันเสื่อมแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรกับเราอีกต่อไป
BugabooInter